ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Seven of Swords Queen of Swords คุณกำลังมีความกังวลใจกับสถานการณ์ชีวิตของคุณบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งตัวคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังใช่ไหมคะ แต่คุณก็พยายามที่จะมองหาคำตอบกับสิ่งสิ่งนี้ค่ะ คุณกำลังพยายามที่จะวางแผนชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ค่ะ ตัวตนของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า หากคุณมีคนที่คุณไว้ใจได้ เชื่อใจได้นะคะ สามารถที่จะบอกเหตุการณ์เหล่านี้ให้เขาฟังได้ค่ะ เพราะเขาจะเป็นผู้ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับคุณ เป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือคอย support คุณค่ะ เพื่อให้ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะพบเจอกับความสำเร็จ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่คุณกำลังกังวลใจอยู่นี้ให้สำเร็จได้ค่ะ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ ตัวคุณก็จะกลับมาทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ